สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ยุ้ยจะมาอธิบายการใช้ might may could can't และ must ที่ถูกต้องค่ะ เนื่องจาก assignment สาม ของพวกเรานะคะ เราจะต้องอธิบายในสิ่งที่เป็น how to ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งในการอธิบายสิ่งเหล่านี้มันจะต้องมีเรื่องของสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำและบางสิ่งที่อาจจะทำก็ได้ งั้นเรามาดูความแตกต่างกันเลยค่ะ ตัวแรกที่จะให้ทุกคนรู้จักนะคะ ก็จะเป็นในกลุ่มของ might could may อันนี้หมายถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะทำก็ได้ เขาเรียกว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อะเออมันมีความที่แบบคาดคะเนอยู่นะคะ ไม่ชัวร์เท่าไหร่ ต่อมาคือ must ค่ะ M U S T ตัวนี้เนี่ยนะคะ มีไว้สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ชัวร์และคุณจะต้องทำห้ามพลาดเป็นอันขาด และสุดท้ายค่ะ คือสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะคะ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ก็จะมี can't และ must not ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของไทม์ไลน์นะคะ ด้านบนสุด must คือสิ่งที่ต้องทำต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนยกตัวอย่างเช่น Sophie must be at work. It's ten o'clock and she works from eight to two p m คือโซฟีจะต้องอยู่ที่ทำงานนะ ตอนนี้มันเป็นเวลา สิบ โมง เธอทำงานตั้งแต่ แปด โมงเช้าถึงบ่ายสอง นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนชัวร์ๆฟันธงเลยนะคะ ต่อมา could may might อาจจะเป็นสิ่งที่แบบอืมอาจจะทำอ่ะ อาจจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ จะมีความลำไยเบาๆนะจะไปดีไม่ไปดีจะยังไงดียกตัวอย่างค่ะ I haven't got any homework. I could go to the beach this afternoon. ก็ไม่มีการบ้านนะนะคะ ก็สามารถจะไป beach ได้ แต่ฟันธงว่าไปหรือเปล่าอะไม่รู้ May I must help my mom. Afterward I may go to the beach. ฉันจะต้องช่วยงานคุณแม่ หลังจากนั้นฉันก็อาจจะไปที่ beach นะ แต่ก็ไม่รับปากเนาะ ไม่ค่ะ I might go to the beach but I'm not sure because I really busy today. คืออืมอยากไป beach นะ ก็อาจจะไปนะ แต่ก็ไม่แน่ใจอะ่ะ เออ มันรู้สึกว่าวันนี้ยุ่งมากเลยเห็นไหมคะ ว่า could may might มันจะมีความลำใหญ่อยู่ can't ค่ะ คือสิ่งที่โอเค ไม่ทำแน่นอนนะคะไม่เกิดขึ้นแน่นอน ไม่ชัวร์แน่นอนก็คืออย่างเช่น Sophie can't be at work. It's half past three now. เมื่อเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าโซฟีเนี่ยทำงานแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองตอนนี้บ่ายสามครึ่งโอ้ยไม่อยู่ที่ทำงานแน่นอนอ่าลองดูตัวอย่างให้เห็นภาพเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น ผู้ชายคนนี้ค่ะ he can't be rich โอ้โห แต่งตัวแพง มีเครื่องบินส่วนตัวขนาดนี้ he can't be poor ขอโทษค่ะ he can't be poor ต่อไป he might want a brownie once they're done. He might want a brownie once they're done คือเขาก็ อยากจะทานบราวนี่มั้ง ถ้าเกิดว่ามันทำเสร็จ ไม่ได้หมายความว่าอุ้ยต้องกินแน่นอนต้องรอชัวร์ๆ He must be very angry คือโอ้โหหน้าแดงขนาดนี้นะคะ ต้องโกรธอยู่แน่ๆเลย แล้วทีนี้พวกเรานะคะจะเอาไปใช้ในประโยคที่เราจะต้องแต่งใน assignment สาม เราได้อย่างไร อยากให้ดูอย่างนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าว่าคุณทำหัวข้อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพอ่ะอยากเป็นคน healthy person นะ เขาบอกว่าคนที่จะสุขภาพดีจะต้องกินผัก ก็ต้องใช้ประโยคนี้ไปเลยค่ะ you must eat some vegetable you must eat some vegetable แต่ถ้าเกิดสมมติคุณทำเป็นเรื่องของ how to run a business เราก็สิ่งที่จำเป็นมากเลยก็คือการจดทะเบียนบริษัทใช่ไหมคะ ก็คือ you must register for trademark you must register for trademark จำเป็นต้องทำ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของ สาม ประโยคลำไยล่ะ could may might ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็น healthy person บางทีบางคนเนี่ยมันมีคำแนะนำมาว่าคุณควรจะดื่มน้ำวันละสองลิตร แต่บางคนก็จะรู้สึกว่า โอ้โห มันเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ มันเกิดความไม่แน่ใจขึ้น หรือไม่อยากจะบังคับผู้ชมของเรามากเกินไป แล้วก็สามารถใช้ประโยคที่ว่า you may drink two liters of water you may drink two liters of water per day อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิด can't นะคะ can't หรือ must not นะ ก็คือไม่ควรทำไม่ควรให้เกิดขึ้นเป็นอันขาดนะคะ ก็อย่างเช่น uh, you can't drink a lot of alcohol ถ้าเกิดอยากลดน้ำหนัก อยากลดความอ้วน อยากดูแลสุขภาพ you can't drink too much of alcohol สังเกตนะคะว่าทั้ง must could may might can't เนี่ย ครูจะทำด้วย verb หนึ่งตลอดเลยอะเออ ไม่ต้องแบบไปทำอะไรให้มันเยอะแยะมากมายนะคะ พยายามเช็คความถูกต้องกันด้วย หลักๆนะคะ ประโยคเหล่านี้มีไว้สำหรับการอธิบายและบอกว่าสิ่งไหนเป็นทิปที่ควรหรือไม่ควรทำ ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำความเข้าใจในเนื้อหาที่คุณต้องการนำเสนอ คุณจะแต่งประโยคนี้ได้อย่างถูกต้องแน่นอน ขอให้โชคดีแล้วเจอกันในคลาส บ๊ายบายค่ะ